เมตตาเดียวนั่นแหละไม่ต้อง พูดมากไม่ต้องเทศมากหรอก แต่เมตตานี่แหละ เป็นเครื่องอุปถัมภ์ ค้ำจุนโลกนี่ให้ตั้งมั่นถาวรอยู่ไปได้ เพราะเมตตาตัวเดียว ถ้าขาดเมตตาเสร็จแล้ว โลกก็ชิบหายหมด ไม่ถึงพริบตาเดียวเลย แต่หากว่าคนปฏิบัติ คนเกิดมาในโลกนั้น ลืมตัว เลยไม่คิดถึงเมตตา เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกไว้ได้ อยู่มาทุกวันนี้ ก็เพราะเมตตานั่นแหละ แต่หาก็ไม่คิดถึงคนเราทุกคนไม่คิดถึง โดยส่วนมาก คิดถึงน้อยที่สุด เพราะไม่มีหลัก คือความสงบไม่มี เมตตาเกิดจากความสงบ สงบเป็นกลางแล้วลงเป็นหนึ่งเป็นกลางแล้ว จึงจะรู้จักเมตตา คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องมีเมตตา ต่างแต่ว่ามากและน้อย ถ้าเมตตามากก็ได้ความสุขมาก เมตตาน้อยก็ได้ความสุขน้อย โดยเฉพาะอย่างครอบครัวหนึ่ง ถ้ามีเมตตาแก่กันและกันอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าไม่มีเมตตาเดือดร้อนวุ่นวาย ลูกของเหมือนกันภรรยาสามีก็เหมือนกัน ไม่รู้จักผ่อนผันชันยาว มีแต่รับเปรียบ เดือดร้อนวุ่นวายก็ไปหมด ต้องเกิดมาในโลก ก็ต้องมีเมตตาแล้วสิ เราจะอยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องมีญาติมีพี่น้องมีพวกเพื่อนหมู่ฝูง ด้วยกัน ถ้าอยู่คนเดียวแล้วก็ ไม่มีเมตตาก็ได้ แต่ก็อยู่ในป่าคน ก็อยู่คนเดียวในป่าคน แต่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันต้องวิ่งเข้ามาหาหมู่ เหตุนั้นเมตตานั่น หมายถึงความ เป็นมิตรคือเมตตามันเกิดมาจากมิตรนั่นเองคำว่าเมตตาคือมิตรนั่นแหละ เอาสระอีเป็นเอ มันเป็นเมตตา มิตรคือตัวของเรา ตัวของเราเช่นใด คนอื่นก็เป็นเช่นนั้น ปรารถนาความสุข ให้แก่ตัวของเราเช่นใด ปรารถนาถึงคนอื่นเห็นคนอื่นก็ปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกัน เราอยู่เป็นหมู่เป็นพรรคเป็นพวก ด้วยกัน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว เล็กๆน้อยๆประโยชน์ในที่นี้ ประโยชน์ในส่วนตัวเช่นเป็น อามิสสิ่งของเครื่องใช้ในสอยทุกสิ่งทุกประการ นั่นก็เรียกว่าประโยชน์คือเห็นส่วนตัวและเห็นแก่ได้ อยากจะให้ได้ส่วนตัวถ่ายเดียว คนอื่นนั่น ใครจะมีมีก็ตามใครจะได้ไม่ได้ก็ช่าง อันนี้เป็นอามิส การความคิดความเห็น ก็เอาแต่ใจของตน ไม่คิดถึงใจคนอื่น เวลาพูดเวลาจา ทำกิริยาการทุกสิ่งทุกอย่าง ผลผันหันแน่น เอาแต่ใจของตน ไม่คิดถึงคนอื่น ถ้ายอมคิดถึงคนอื่นบ้าง ก็จะผ่อน ความผลผันนั้นแหละมันลงไปได้สักนิดหนึ่ง คือคิดว่า คนอื่นเขาได้ รู้ได้เห็น หรือเขาได้ยินได้ฟัง คำพูดคำจาของเรา พูดจาพอทีมันจะเป็นยังไง สมมติว่าเราเป็นคนอื่น อย่างคนอื่นพูดให้อย่างเรานี่แหละเป็นคนอื่น ให้เราพูดอย่างคนอื่นพูดอย่างเรานี่แหละถ้าเราฟังลองดู มันจะเป็นยังไง นี่แหละความเดือดร้อนวุ่นวายของคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกัน มันวุ่นวายเดือดร้อนโดยคำพูด ด้วยกิริยาการ ด้วยการกระทำ ไม่มีเมตตา มันยังค่อยเดือดร้อน ถ้าหากว่าเดือดร้อนอย่างนี้ทั่วไปหมดทุกแห่งทุกคน